สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้อากาศดีอีกแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้นี่อากาศแปรปรวนครับ นานๆสักทีถึงอากาศจะดี พอดีก็ได้เวลาออก เมื่อเช้ามีนะโชว์รูปหมึกอยู่ ได้จากในอ่าวนี่แหละ นี่ช่วงบ่ายก็เลยมาจัดซะหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปลุยน้ำกันครับวันนี้ก็เป็นการลุยน้ำนะครับ หาหมึกหอม ที่บางสะพานนี่ถ้าคลื่นลมไม่แรงนี่ โอกาสได้หมึกหอมเยอะครับ โอกาสได้เยอะนะ แต่จะได้เยอะตัวหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งบางทีก็ต้องเดินหากันเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องขออภัยนานๆนะครับ ที่ว่าช่วงนี้นานๆจะได้ลงคลิปสักที ก็ด้วยสภาพอากาศเป็นหลักแล้วครับ ชายฝั่งก็เลยไม่เหมาะเท่าไหร่นู่นครับมีนานามา โอ้กำลังได้อยู่ด้วย เอาลุดมาเฮ้ยน้าเขาตกแคโรนี่หว่าน้าเขาไม่ได้ตกหมึกก็รู้สึกเหมือนกันครับว่าเริ่มมีคลื่นลมมาบ้างแล้วมาแล้วตัวแรก เฮ้ย เลิกดีครับ ตีไปไม่กี่ไม้เอง มาแล้วหนึ่งอุ้ย ตัวสวยด้วยครับ นี่หมายหนึ่ง น้ำดำ โอ้ยต้องขออภัยนาๆด้วยนะครับ สร้างมลภาวะในน้ำซะแล้ว <laughs> พอลมเบาก็ได้ลุ้นครับที่บางสะพาน มีคู่หรือเปล่าตัวนี้เดี๋ยวลุ้นดูครับ แหมถ้าชวน โอติกมานี่เหมาะเลยเอาเรือยางลงนี่นะ หาได้ ทั้งในอ่าวเนี่ย น่าจะได้เยอะอยู่ครับ ตกหมึกเบรกไม่ต้องแน่นมากนะครับ วัดแรงเดี๋ยวหนวดจะขาดซะก่อน นั่น ตัวที่สอง มาเรื่อยๆหลังจากหยุดไปนานคิดถึง <laughs> หลังจากหยุดไปนานนี่ ไม่เห็นหน้าหมึกมาเป็นเดือนเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว จงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ ลุ้นครับวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ วันนี้วันที่ 12 นะครับยังไหวอยู่แต่เห็นว่าออกข่าวว่า 12-14 เดี๋ยวจะมีคลื่นลมก็คงต้องหยุดไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ก็น่าจะได้ตกบ่อยขึ้นครับ บริเวณนี้ก็มีหินอยู่มีกองหินอยู่ประปรายนะครับถ้าเข้าเลียบชายฝั่งนู้นก็จะหินเยอะหน่อยก็ เวลาเหวี่ยงเหยื่อไปก็ พยายามอย่าให้ลึกถึงพื้นครับไม่งั้นก็มีโอกาสที่ เหยื่อจะติดสูงครับ เมื่อเช้ามีนะเอาเรือมาลงกันเห็นว่า3 ลำ สงสัยจัดไปกัน เยอะ เหลือถึงเย็นกี่ตัวนี่เดี๋ยวต้องลองดู เฮ้ย มา2 ตัวแล้วก็ เงียบๆไปอย่าบอกนะเป็นคู่กัน มาเป็นฝูงสิอย่ามาเป็นคู่ ได้ลุ้นเหลือเกินครับลุ้นติดหิน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้ สลาย เกือบแล้ว เฮ้ย ได้ผลครับเดินมาขยับหมายเข้ามาเจอตัวครับ ไซส์ก็ ใกล้เคียงกัน หุยหุยหนวดเดียวด้วย ลงปุ๊บจับปั๊บเลยมันอยู่ตรงหัวนี่นี่เอง ปั่นมาเรื่อยๆครับอย่า กระชากแรง เราไม่รู้ว่ามันติดมาหนวดเดียวหรือเปล่า ถ้ากระชากแรงนี่เดี๋ยว มีโอกาสหลุดครับ มาแล้ว เห็นไหมติดมาหนวดเดียวด้วย โอ้แต่ไซส์โอเคอยู่ครับ นี่ไม่เท่าไหร่ที่หน้าดิ ไม่อยากให้ดูเลยสภาพตอนนี้ เละ <laughs> ตัวที่5อยู่ไหน เหยื่อที่ใช้ตอนนี้ก็ยังคงเป็นน้องแตงโมขนาด 1.8 อยู่นะครับ จะซวยละ ติดหิน เฮ้ยหลุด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  ง้างเลย
พี่ครับเลือกปลาบ้างเหรอครับพี่
ตกหมึกครับ
อ๋อตกหมึก
ได้หมด4ตัว
โอ้
ได้ มา หลังจากเปลี่ยนแบตเรามา ลุยรอบ2กันครับ มาเย็นไปหน่อยครับใกล้มืดแล้วก็คง ไม่ได้ไปหาปลาเก๋าฝั่งนู้นแน่ ปล่อยไปก่อน สงสัยต้องกลับไปหลบมุมที่เดิม <laughs> แหม่ตรงนี้มัน คลื่นใหญ่ไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละมาอีกหนึ่งครับแต่ตัวนี้ ย่อมไปหน่อย ใส่ทำเหยื่อได้ ให้มันโตกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอา ไปเรียกพ่อมา ในที่สุด ความพยายามแล้วก็เป็นผลครับ มาสักทีกว่าจะได้ อีกหนึ่งครับ อีกแล้ว อีกแล้ว เต็มหน้าอีกแล้ว ตอนนี้พอจานแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอใจ <laughs> ก็ยังถือว่า หาตัวได้ไม่ง่ายนักครับสำหรับตอนเย็นๆ แต่ช่วงเช้าเห็นนะก็ได้กันเยอะอยู่นะได้เป็นโลเลย อุ้ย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  ดึงครับตรงนี้มีดึง <laughs> ความพยายามเป็นผลสำเร็จ ทำเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ โอ้โหอย่างนี้นี่ ไม่หลุดแน่นอนกอดมาซะ1 2 3 4 5 6 6หน่วยครับตอนนี้ ขาดอีก4ครับ <laughs> แม่นึกว่าจะเป็นฝูง สงสัยจะมาทีละตัวอีกแล้ว ดูเมฆครึ้มๆสงสัย อาจจะมีฝนอย่างที่เขาว่าจริงครับ12 ถึง 14แต่หลังจากนั้นแล้วน่าจะปกติครับ แต่ก็ต้อง <laughs> รอฟังข่าวพยากรณ์กันต่อไป สรุปแล้ววันนี้6หน่วยครับมีตัวสวยๆอยู่ด้วย อันนี้ก็เกินจานแล้วครับ <laughs> ถือว่าไม่ขาดทุนครับวันนี้มา เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปละยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ